ครับ สอนวิธีการสแกน เอกสาร ลงในแฟลชไดรฟ์นะครับ แฟลชไดรฟ์ก็ ไม่ควรจะเยอะเกิน แปดจิกนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะๆมากเครื่องมันจะไม่รองรับนะครับ วิธีการเช็คก็คือว่ามันจะรองรับไหมเราก็ลองเสียบเข้าไปดูนะครับ เสียบปุ๊บ รอสักครู่นะครับ อ่า ถ้ามัน มันขึ้นแบบนี้มาแสดงว่ามันรองรับนะครับ เราก็มาคลิกที่ Scan and Send หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ Scan and Storage นะครับ ตรงนี้ แล้วเลือกไปที่ Memory Media เนี่ยครับ ไอตัวนี้ก็คือ ของแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบไปนะครับ เราก็คลิกเข้าไปดู มันก็จะแสดงไฟล์ที่มีในแฟลชไดรฟ์ให้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเอกสาร ที่เราต้องการสแกนใส่ที่หัวฟีดด้านบนนะครับ เอกสาร ต้องมีสภาพดีนะครับ ถ้ายับมันจะติดนะครับ โอเค เราก็คลิกที่ สแกน อันนี้เป็นหน้าของ ฟังก์ชันสแกนนะครับ เลือกโหมด สีหรือขาวดำ ตรงนี้นะครับ ก็จิ้มเอาหรือสีฟูแล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วงานเราเป็น หน้าหลังเราก็กดตรงนี้นะครับ Book Type หรือว่า เปิดด้านยาวนะครับ อันนี้ Book Type ก็คือเปิดด้านขวากดโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ไอ คุณภาพความเข้มจางนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปแบบ ของการสแกนนะครับ ว่าจะเอาเป็นไฟล์อะไรนะครับ มันก็จะมี พี ดี เอฟ JPEG TIFF อะไรพวกนี้นะครับ เลือกเอา โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ความละเอียด ใช่ไหมครับ ถ้าละเอียดมากไฟล์ยิ่งใหญ่นะครับ ต้องลองลองเล่นดูก่อนนะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เราก็กดสแกนที่ปุ่มนี้เลยนะครับ อ่า ครับ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้มันสแกนหน้าหลังมันก็จะช้าหน่อยนะครับ มันพลิกไปพลิกมา โอเค โอเค เสร็จแล้วครับ อ่า อันนี้มันกำลังเก็บ อ่า นี่ ยี่สิบหน้านะครับ พอพอมันเสร็จแล้ว เอกสารที่เราสแกนมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในแฟลชไดรฟ์นะครับ เออ เวลาเราจะกดออกเราจะเวลาเราจะถอดแฟลชไดรฟ์เราต้องกดอันนี้ออกก่อนนะครับ กด remove แล้วก็ กดโอเคแล้วถึงจะดึงแฟลชไดรฟ์ออกได้นะครับ ไม่งั้นเครื่องมันจะฟ้องนะครับ เราไปดูไฟล์กันนะครับ ไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ ก็เสียบ กับคอมนะครับปึ๊บ อ่าขึ้นมาละ อันนี้นะครับ ไฟล์ก็คือไฟล์นี้ที่เราสแกนเมื่อกี้นะครับ เปิดดูดู นี่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อ่า ประมาณนี้นะครับ ยังไงลองใช้ดูเนาะ